ไปไหนหมดอ๋ออู้ ขึ้นโครงแล้วครับนี่เทรลเลอร์ใครไม่รู้นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม โอ้ มีใครอยู่ไหม
เลิกงานหมดแล้ว
<coughs> ฮะ
เลิกงานหมดแล้ว
เลิกงานมาแล้ว
ครับผม
โอ้ อยู่กันสองคน
สาม
23
นี่ ที่ดูไงเห็นสองอยู่ เขาอยู่กันตั้งสามคน
1 2 นายอีกคน
คนฝั่งนู้น้
โอ
คนดังนี่แหละเขาไม่ค่อยเปิดเผย
อันนี้รถใครครับอันนี้รถใคร
ไม่รู้ว่าอะไร
ฮะ
ลูกค้ากาฬสินธุ์เอ้ยร้อยเอ็ดแล้ว
กาฬสินธุ์ เอา
ร่องคำ
ร้อยเอ็ดหรือกาฬสินธุ์นี่
ร่องคำจังหวัดอะไร
ฮะ
ลืมแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ครับ เล็กยังไม่ค่อยแห้งดีเท่าไหร่ เร่งจะเอา
ช่างสีกลับมาแล้วเหรอ
ไปเคลียร์กับลูกลูกมันหนีเรียนไม่ยอมมาไปเมื่อกี้เช้าแกมา
อ้าว
แกอยู่ตรงพยัคฆ์ตรงนี้
ดูหน่อยสิ โอ้ไทเทอีกแล้ว สียอดฮิต อันนี้ทำให้เขาหรือเขาสั่งนี่อัน
ทำให้เขา
โอ้ สีไทเทครับ ปิดหมดนะครับลงแลกเกอร์หมดแล้วครับโอ้
โอ้
อะไรเนี่ยนะ
ถ่ายจะเสร็จแล้ว
นกอะไรอ่ะข้างบนน่ะ
นกยูง
หงส์ เอ้นกอะไรวะ
ช่วงนี้เด็กหงมาแรง
ดูไม่ออกเลย
เอ๊ะเลยไหม
เอาเร็วๆคันนี้ คันนี้คันได้ทั้งหมด
แบบไหน
ฉ่ำมากครับแลกเกอร์เงามากครับ เงาตาแตก นี่ดู มันต้องเงาแบบนี้แหละ แจ๋วเลย
เอาเรื่องส่ง
สี่รอบ
สี่
สี่
โอ้สี่รอบเลยเหรอ
ไม่โทรศัพท์ อันนี้ช่างติดใจเยอะ
ฮะ
ช่างติดใจเยอะ
โอ้เงามากครับ
พ่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
นี่ดู ช่างแบงค์ป่ะ
ๆใช่ครับ
ไม่ธรรมดาครับ แกลงแลกเกอร์ได้เงามากเลย ดู รถพี่เข้าทำสีวันไหน
นี่จะเอาเข้ามาไว้ตรงนี้ทำพรุ่งนี้เลย
ฮะ
ทำพรุ่งนี้ครับ
ทำพรุ่งนี้เลย เป็นยังนี่
ยังครับ
โอ้ยนี่
หยุดงาน1 อาทิตย์
นี่
มัวไปเก็บขี้ช้าง
<laughs> ช่างดู
เคยเลย
ไปหาน้ำท่อมมากินไหม
เอง
โด
หมุนฝั่งยาวอ่ะ
โด หาน้ำท่อมมากินไหม
นี่อยู่ไหน
ไม่รู้แล้ว
บ้านพี่อะเขาขายเยอะ บ้านจิรวยอะเขาขายเยอะ
จริงเหรอ
จริงโกหกกัน
พี่ว่าจะปลู
เชื่อผมให้เรื่องเถอะนะ
กสักไร่หนึ่งว่ะ
ขอใบอนุญาตเขาดิ ขอใบอนุญาตเขาดิ
ต้องมีใบอนุญาตด้วยเหรอ
มี ไม่งั้นผิดกฎหมายดิ
ปลูกท่อมต้องมีใบอนุญาตเหรอ
มี
จริงนะ
จริง
อ่ะแล้วขายไม่ผิดเหรอ
แล้วขายต้องมีใบอนุญาตไหม
ไม่มี
เอา
ก็เขาเปิดล็อกแล้วนะ
แต่เห็นเขาว่านี่ดิถ้าปลูกต้องมีใบอนุญาตดิ
จริงเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย
เห็นเขาพูดนะพูดตามเขา
ว้าว
เงามากครับ
เอาก็เห็นเขาพูดก็บอกว่าพูดตามเขาผมไม่รู้จริงๆ
จับประตูนะ
ฮะ
จุดกันอยู่
จับประตูไว้ ให้พี่อันไป
ไปดู ขุนเงินกันหน่อยครับ อู้นี่ของใครนี่ อะไรนี่ ไผ่สีทอง โอ้ ของใครเอ้ยนี่ไผ่สีทองนี่ <coughs> นี่ครับ กระบะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้100%แล้วครับกระบะ เชื่อมหมดแล้วนะครับ นี่ต้องเจียออกนะนี่ เหมือนไล่เจียออกหมดแล้วนะ ทำอะไรนี่ยกแม่แรงทำอะไร นี่ครับไมโครดันง่ายเลย ติดลมไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องดันแถวนี้นะครับดันนี่เด้อไมโคร ดันนี่นะครับ แต่ดันแถวนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ เหล็กหนาครับ โอ้เจาะรูแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่น็อตเข้าไปนะครับนี่ เจาะรูเรียบร้อยครับ ภายในไม่รู้ถึงไหนแล้ว เดี๋ยวไปถามช่างต้นครับ เดี๋ยวต้องโทรถาม ไม่ได้ไปดูเลยอะ รือกระจุย วันนั้นลองยกดำดูอ่ะ อู้ สูงมากเลยอะ เหมือนมันชันกว่าคันอื่นเลย ไม่รู้ว่าพี่นนท์เขาจะใส่ขอบ16หรือ17นะ ยังไม่ได้ถามเลย ตัวนี้กระบะตัวนี้2เมตร13นะครับ ความกว้างไม่ใช่15นะครับ ฝาข้าง50นะครับ เสา90ความยาว3เมตร6นะครับ พรุ่งนี้เอาเข้าทำสีก็น่าจะ ขัดสนิมก่อนนะครับ ขัดสนิม ขัดสนิมเสร็จก็ ลงสี เกาะเหล็ก โอ้ผมยังไม่ได้ซื้อกันเลยมาให้เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าร้านไหนมีขายหรือเปล่านะ เอ๊ ไปทวง อินตานมั้งเนาะ <laughs> อินตาน โอ้ย น่าจะเช็คให้หน่อย ผมก็ไม่ได้เช็คด้วยครับ เนี่ย อินตานมีไหม หรือว่าร้านอะไรมีไหม <coughs> ชุดแปลงไม่รู้ มาหรือยัง ผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าเสียอันสั่งไปแล้วนะ ไฟผมก็สั่งแล้ว 25,000 กันชนยังไม่ได้สั่งเลยครับ บางฝุ่นเห็นว่าจะใส่ทรง เจ้าขุนทองเลยนะครับคันนี้ ทรงเดียวกัน หน้าเต็มนะครับ ไม่ได้ใส่ท้องช้างนะครับท้องช้างมีปัญหาตอนวิ่งดินครับอุ้มดินมาก เวลาแมคโครเหวี่ยงมาล่วงใส่ครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันต้องเหมาะกับสายล่องครับพวก บางฝุ่นท้องช้าง เท่าที่ใช้งานมาไม่เหมาะกับงานวิ่งดินเลยครับ ดูแลยาก กูวิว <coughs> กูวิวกูวิวช่างเลิศ
ครับผม
ช่างเมย์ไปไหนอ่ะ
โอ้ ตายแล้ว
เอ้าตายอีกแล้วโอ้ย
เอา
<laughs> เสร็จตอนไหนเทเลอร์เสร็จตอนไหนเทเลอร์
ไหน
นี่เทเลอร์
ว่าจะพรุ่งนี้ว่าจะขึ้นครัวเสร็จคอยสเลดมาสั่งสเลดมา
โอ้พับเลนมาจากนู่นเลย
พับมาส่งเข้ามาส่ง เดี๋ยวก็ดูเลทเขาก่อนว่าหน้าตาเป็นอย่างไหน ค่อยมาไล่ขึ้นข้างหน้า รถมาตอนไหนไม่รู้ ชิ
รถมา28
ฮะ อะไรนะ
รถมา28
8 เดือนนี้นะ
ครับ
เริ่มใส่ชุดแต่งแล้วเหรอ
รถมา 28
โอ้นี่ใส่สีแดงให้เลย
โอ้
งานหยาบแล้วช่าง
เอ๊ะ
งานหยาบแล้วช่าง
อยากอะไร รถมา 28ก็
ต้นไม้
7E
แต่เสร็จยกขึ้นเลยแล้ว อ๋อเคยเหรอ
วันนี้ที่เราจะช่าง
วันนี้23
นี่อันนี้
รถมา28 5วัน
ใส่กาวไม่อยู่เราต้องเจาะอย่างนี้เหรอ
รถไปแล้ว
มันไม่อยู่ครับ
อ่ะ
มันหลุดคือเก่า
หลุดคือเก่า
เขาส่งขายหลายคันแล้วมันไม่เอาอยู่
วันนี้ใส่ครอบเลด
ครับ
ปากกอง
ครับ ของแท้จากเกียร์ไต
ฮะ
ของแท้จากเกียร์ไต
เจียไต คือ เจียไตคืออะไร
ยี่ห้อปุ๋ยดิพี่ไม่เคยฟังหรอ
<laughs>
ต้องปุ๋ยตราเกียร์ไตเด้เด้
แต่นี้อยู่ใช่ไหม
อยู่ คนติดเยอะ
แต่ไอตัวจับมือไม่อยู่
มันไม่อยู่ ก็ติดนี่แล้วมันไม่อยู่แล้ว
เออ ต้องยิงอย่างเดียว โอ้ยิงงี้เลย
ครับ มันหลุดหายหลายคันแล้ว
หมดแล้วเนาะ เยอะสวานเนาะ
ฮะ
เยอะสวานเนาะ หรือต้องเก็บไว้เนี่ย
ของครับจะเอารถออก
จะเอารถออกป่ะ
เราคือแน่เนาะเปิดรอ
ไทยที หรือเก็บ เอ้า ไม่เก็บสีช่วงนี้บ่เก็บข้างนอกเหรอฮะ
ล้างก่อน ล้างก่อน
อ๋อต้องไปล้างก่อน
ครับ ล้างกันซีก่อน
ต้องไปล้างคัสซีก่อน
เอ้ยมึงห้ามลงดำเด้อ ยก
โอ้ ไหนออกมาข้างนอกสิสีจะสว่างไหม โอ้ เต็มเต็มครับ โอ้ทำสีได้แบบเงามากครับ สุดจัดครับ เอามาใส่ชุดแต่งไม่รู้แนวไหนนะกันนี่ ต้องเอารถผมออกไหมนี่ โอ้ล้างตรงนี้ ล้างก่อนนะ
เอาพอ ไป เอาเด้อ ไปดำอ่ะ
ยก สุดๆเลยเด้อ ยกสุดได้ไหมนี่ โอ้แจ๋ว อ๋อแบตไว้ฝั่งนี้ไม่ได้ย้ายฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ ยังอยู่ตรงนี้ของที่เขาใส่ท่อตัวเอสนี่
ท่อเอส
กล้องโคตรสวย กล้องโคตรสวย
กล้องสวยเหรอ
โคตรตัดแสงแค่นี้
โอ้ ต้องมาล้างก่อนนะครับ
จะไปจืดเลยบ่ ไปจืดเลย
เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมนี่ถังน้ำมันครับ <laughs> เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ